ต้นต้นเข้าเลยต้นเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันหนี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 มันหนีมันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว โอ้ตายอีกแล้วโอ้เซ็งว่ะเกมก็แพ้ทำอะไรดีวะ โอ้เบื่อว่ะ
เฮ้ย หิวอ่ะไปหาอะไรกินกันดีกว่า
งั้นเราไปทำอะไรกินกันดี
เฮ้ย กิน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 ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
เครื่องแกงตำมือบ้านปักจันหอม สดสะอาด รสชาติแกงใต้แท้ๆสนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ห้า หรือที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก เครื่องแกงตำมือบ้านปักจันหอมสงขลา